นี่ครับ พวกรถอะ โอ้ยได้สร้างมาจักหน่อย นี่ครับเจ้าของวันเกิดมาเอื้อนมานี่นี่นักร้องเสียงใหญ่สวัยสด
อืม
สดชื่นเพิ่นวะ
เอา
ของค่ายสังขะเรคคอร์ดนี่ธรรมดาเลยนะครับนี่
เอาเอาอย่าง
อ่าสวัสดี
เอาสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีวันเกิดนะครับเนาะวันเกิด
ว่างใดเนี่ย
ก่อนเลยนะ
ฮะ
<laughs> เกิดก่อนเลย เกิดก่อนล่วงหน้า วันนี้มี
เอาวันเกิดพรุ่งนี้วันเกิดพรุ่งนี้
ของ ของมาฝากนิดนึงเขียวๆสีเขียว
อ๋อแต่ว่าพรุ่งนี้จะเดินทางเข้ากรุงเทพไง
อ๋อครับมีของเขียวๆมาฝากนิดนึงอ้าวนี่ยังนี่ครับ
เลยนะ เอ๊ะ
เฮ็ดหยังนอนนี่
เป็นบุญ
ปอกหอม
แม่บ้านแม่บ้าน
อ๋อ
แม่บ้านก็ตำน้ำพริก
อ๋อปอกหอมไม่ธรรมดาเลย
ปอกหอม
เอ้ยขอหอมเนี่ยบ่ได้บ่
ปอกหอม ปอกหอมปอกหอมหอมปอกน้ำน้ำตาไหลน้ำ
<laughs> ซึ้ง
ซึ่งมันเอาไปชุดใหญ่แล้ว
เอาฝากได้ไหมครับนี่
อ่ะขอบคุณขอบคุณมากๆเลย
ครับนี่นี่มาเซอร์ไพรส์วันเกิดก่อนแล้วนี่เกิดก่อนนะ
เกิดเกิดก่อนอืม
พรุ่งนี้เกิดใช่ไหมครับแต่วันนี้ผมมาเกิดก่อนสังขะเรคคอร์ดมาก่อนเลย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้อืม มาก็ขอบคุณมากๆ
ครับ ครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้ จะมีธุระอยู่มีธุระก็เลย
อ่า
นั่นไป
มีธุระไปกรุงเทพนะครับเนาะ
ว่าว่าอย่างนั้นแหละ
อ่าไป
เดินทางกรุงเทพ
ฉลองกับลูกหลานอยู่นู่น
ลูก ลูกเขาให้ไปให้ไปกรุงเทพก็เลย
อืม ครับ
เลยต้องไปหาเขา
ครับฝากฝากยังนะครับนี่
นะ
ฝากยังเนี่ย
เมื่อนี้นะ <laughs> ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข
<laughs> โอ้ยเนาะ
มีความเจริญรุ่งเรืองและก็สังขะเรคคอร์ด
ครับ
อ่าอะไรนะอุ่นเนื้อหมูกระทะสังขะเรคคอร์ด
อุด อุดหนุนสังขะเรคคอร์ดครับนี่
<laughs> นะขอบคุณขอบคุณที่มาเยี่ยมก่อน
โอเคครับเดี๋ยวจะมีมีเพลงต่อไปอีกนะ
นะเรียนรู้ล่วงหน้าแต่แต่ แต่ปก
ต้องติดตามอีก
ปกติมาทุกปีเออว่าปีนี้ว่าเออ
<laughs> ครับ
เออลูกๆเขาบอกว่าให้ไปกรุงเทพ
อ่า ครับครับ
ก็เลย
โอเคเลย
ก็เลยต้องไป
นักร้องเสียงใหญ่ครับนี่ต้อง
ครับ
มีเพลงสักเพลงแหละต่อไปอีก เพลงใหม่แล้วแหละ
ได้อยู่ได้อยู่
ครับครับครับ
เดี๋ยวไป
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคน
ครับ
นะครับขอให้มีความสุขนะครับร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะทาง ฝากไว้พรุ่งนี้นะครับวันเกิด โอเค
อันนี้มาเกิดก่อนเลยมานี่สลองมาเกิดก่อน
เอ๊ะไม่ไม่คือคือคือที่มันพิเศษพิเศษนิดนึงว่า
เออ
ถามว่าติดเหล้าไหมไม่ติด แต่เพียงแต่ว่าพอวันเกิดแล้วจะเข้าพรรษาเลยอย่างเงี้ยมาเห็นไหมทุกปี
อ๋อครับครับอ๋อครับมันสา
ทำมาก็เกือบยี่สิบปีแล้ว
อืม
วันเกิดนั้นจะไม่ไม่ดื่มไม่แตะ
เอาอวยพรเป็นภาษาสวยจังหน่อยหนึ่งครับเป็นภาษาสวยอวยพรเป็นภาษาสวย
พวกแอลกอฮอล์ นะ เอ่ออัน
อ่า
เอ่อซัมไซคุณคุณ
เออนี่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 ครับนี่ธรรมดาแต่ไหนครับนี่
<laughs> นะ เอ่อร่ำรวยร่ำรวยคนนะครับใดนะครับ
อืม
ก็
นี่แหละ
จริงๆวนอานาเนาะอืม
อืม
ก็ ทุกคน ต้อง
เอาไว้ทางใต้เลยนั่นแหละ
ดูแลสุขภาพ
งา
อีว่าสวยนะสวยสวย
ต้องแลสุขภาพตัวเอง
เหลืองเอาไว้
บอกสวยบอกสวย
สุขภาพตัวเอง
เดี๋ยวเหลมันมาเอา
ไอ้กระโบจีโบโจยังเราไทย
อ๋อ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ